นี่เลย
มาหลังศาลที่เนี่ยตอร์ปิโดเนี่ยเนี่ยกินแล้วเนี่ยตัวเบลอเลย
ยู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 
เร็ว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 ตัวตัวนี้ดูแล้วดูแล้ว
หลังศาลเนี่ย ตัวเบลอเลยเออ
มีตัวนี้ตัวสีฟ้าหนุ่ย
ดูแล้วดูแล้วเร็ว
เออไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย
ได้ เฮ้ยถอยหน่อย
โอ๊ยเออ
โหใหญ่ว่ะ
เออเออ
ไปดิพ่อ
หูใหญ่กว่าเมื่อกี้พี่ ไอ้เหี้ยกินคนตีนไหม
เฮ้ยดู
ใหญ่ใหญ่
โหใหญ่ว่ะเฮ้ย
ใหญ่วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หน่วยดูที่กี่ขีดอ่ะ
ลากไว้ใกล้ไหม เฮ้ยพอพอพอเอาไปนะเอ้ยอย่าลอยนะเดี๋ยวไปฆ่าเดี๋ยวตาย
เอออยู่อย่างนั้นพออย่างนั้นพอ
ว้า
ใครจะถ่าย
บ้าห่มเลย
นั่นจอปากมันเลื่อน
ดูที่ดูที่กี่ขีดอ่ะ
เอ้ยกล้องไม่ดี
มึงเลยใครถ่ายตอนกินได้จ่ายแล้วมะ
เอ้ยมี
ได้ว่ะแต่ไม่ชัด
หน่วยเดี๋ยวตายเฮีย
เดี๋ยวไปเรื่องดู
ดูที่กี่ขีด
เอาเบ็ดมา
โอ้ยเหมือนจะใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ
แกะเบ็ดก่อนมา
ให้เรียกพี่เอ็มมาดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายพี่เกดเต็มถ่ายรูปพี่เกดเต็มถ่าย
ไอ้ไอ้ลมหน่อย
ไอ้
รูป
เอ้ยนี่อันนี้ถ่ายคลิปอยู่
เอาถ่ายคลิปไว้เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนดิ
ถ่ายน้ำหนักนะ
พี่ก็
โอ้ยบิดมือกูโอ้ย
ดูที่เท่าไหร่
เอาเบ็ดมาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวตาฉีกแล้ว
เท่าไหร่
เท่าไหร่วะ ไม่มั่วแม่งว่าสองสามสี่โลห้าโลหกโล
เหมือนจะใหญ่กว่าเมื่อกี้ปะ
แกะไปแกะแกะเบ็ดออก
อย่า ไม่เอาไม่เอาไม่แกะไม่แกะ
เบ็ดเบ็ดมึงไม่ไม่แกะเหรอ
โอ้โหมึงจะแกะไง จะไอ้ขี้หมูมึงไปทั่วหมดมึง
เรียกพี่เรียกพี่อันนั้นมาดูสิ
เอาเดี๋ยวกูถือให้มึงจะทำอะไรก็เอา
พี่เออะ
อ้าวพี่เกดถ่ายรูปยัง
พอเอาย่างเอาย่างนะเดี๋ยวโอ้โหปากมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
เอาแว่นด้วยไหม
นั่นเลยเดี๋ยวนะ
เอาอันนี้ข้าวเป็ดด้วย